เวียร์ ศุกลวัฒน์เคลียร์ชัดสาวผมสั้นในภาพ วอนไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวเห็นอย่างไรก็อย่างนั้น หลังจากที่ออกมาประกาศเลิกลากับนางเอกสาวต่างช่องอย่างเบลล่ารานี และเปิดใจว่า move on แล้วสำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ซึ่งก็ถูกจับตามองเรื่องความรักครั้งใหม่ขึ้นมาทันที โดยก่อนหน้านี้มีภาพหลุดกับสาวหมวยผมสั้น ที่ทำเอาหลายคนต่างพากันสงสัย และพากันคาดเดาว่าจะใช่สาวคนใหม่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์หรือเปล่า ล่าสุดทางหนุ่มเวียร์เองก็ได้ออกมาเปิดใจเผยว่า ภาพที่ออกมาก็ไม่ได้มีอะไร เห็นอย่างไรก็อย่างนั้น ซึ่งจริงๆจะห้ามคนถ่ายคงไม่ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะขอกันก่อน จะได้หันมาให้ถ่ายแบบหล่อๆ เพราะกลัวว่าจะไม่หล่อ ยอมรับตอนเห็นรูปก็ตกใจ คิดว่าคนน่าจะให้พื้นที่ส่วนตัว ไม่อยากให้แอบถ่าย แต่ก็เข้าใจ ทุกคนมีความคิดที่แตกต่างกัน คนอาจจะชื่นชอบเรา คนถ่ายอาจจะไปโพสต์ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง แต่คนอาจจะเอาภาพไปใช้ แต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็เข้าใจ อย่างตนเองเป็นดาราเป็นเรื่องปกติ แต่ฝ่ายหญิงไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะ อยากให้ความเป็นส่วนตัวดีกว่า ซึ่งทางฝ่ายหญิงเองก็ไม่ได้มี feedback อะไรกลับมา ก็ปล่อยให้ตนได้ใช้ชีวิตส่วนตัวกันดีกว่า ไม่ต้องมาขุดหรืออะไร เดี๋ยวมีผลงานให้แฟนๆ ได้ชมกันอย่างแน่นอน อยากให้ทุกคนโฟกัสการทำงานมากกว่าเรื่องส่วนตัว ไม่ควรละเมิดสิทธิ์ของกันและกัน อยากให้ทุกคนโฟกัสให้ถูกจุด เพราะอยู่ในสังคมด้วยกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรา อย่าคิดสนุกแค่ชั่ววูบแล้วทำไป มันอาจจะส่งผลไม่ดีตามมา โดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ ตน no comment ก็แล้วกัน เพราะตนอยู่ได้ แต่แค่อยากบอกว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่า แต่ถ้าอยากจะถ่ายรูปหรืออยากจะคุย ก็สามารถเดินเข้ามาบอกได้ ไม่ได้ปิดบังอะไร เพราะถ้าปิดบังก็คงไม่มีรูปออกมา นอกจากนี้หนุ่มเวียร์ยังเปิดเผยอีกว่า พอเราไม่ปิดบังใช้ชีวิตปกติ คิดว่าคนอื่นจะให้เกียรติเรา แต่กลับกลายเป็นว่าคนอยากรู้เรื่องของเรา ก็โอเค ไม่ได้ว่าอะไร ไม่อยากห้าม เพราะโตแล้วน่าจะคิดได้ ถามว่าตอนนี้หัวใจแฮปปี้ไหม หัวใจตอนนี้โอเค มีความสุขตั้งแต่เกิดมาแล้ว พ่อแม่ให้เกิดมาก็ดีใจ ส่วนเรื่องสาวในภาพตนมองว่าเราไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวกันดีกว่า เอาเป็นว่าโอเค ตนมีความสุขดี ไม่ต้องห่วง เพราะมีวิธีการใช้ชีวิตมีความสุขตลอดทุกวันอยู่แล้ว ไม่ได้ห้ามใครหากจะอยากจะมาถาม ก็เดินเข้ามาไม่ต้องไปแอบ ไม่ต้องทำอะไรลับหลังกัน